สวัสดีค่ะ แชร์แนวข้อสอบนักประชาสัมพันธ์ท้องถิ่นกลับมาอีกแล้วนะคะ อย่างที่บอกว่าเราจะมาเฉลยข้อสอบที่เราได้รวบรวมกันกับน้องๆที่ไปสอบมานะคะ ก็จะมาเฉลยนะ ซึ่งคลิปที่แล้วอ่ะ EP ก่อนเราแยก category แยกหมวดหมู่ข้อสอบกันไว้แล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะมา ทยอยเฉลย ข้อสอบนะคะอ่ะเริ่มจาก เป็นเรื่องเกี่ยวกับความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับงานประชาสัมพันธ์กันก่อนนะคะ ข้อที่ 1 ที่ได้มาเขาถามว่า ข้อใดไม่ใช่หน้าที่ของนักประชาสัมพันธ์ คือพี่แนทเองก็ไม่ได้เห็น choice นะ ก็คือน้องๆอ่ะเขาจำได้แต่คำถามเขาจำ choice ไม่ได้ ก็เลยจะมาแชร์แล้วกันว่า นักประชาสัมพันธ์มีหน้าที่อะไรบ้างนะคะ เป็นหน้าที่ที่พวกเราต้องรับผิดชอบ ซึ่งมันเยอะมากนะ เพื่อให้เขาเรียกว่าบรรลุตามวัตถุประสงค์ที่องค์กรได้กำหนดไว้นะคะ ก็อาจจะแบ่งได้ประมาณ 5 ข้อหลักๆนะคะ ได้แก่ 1. การให้คำแนะนำและคำปรึกษานะคะ advice and consult นะคะ คือการให้คำปรึกษาแก่ผู้บริหารในเรื่องที่เกี่ยวกับประเด็นที่เป็นที่ถกเถียงของพี่น้องประชาชน หรือว่าของสาธารณชน โดยจะต้องทำสื่อ เขาเรียกว่าทำสื่อออกมาอย่างไรเพื่อเป็นการสร้างการรับรู้ หรือสร้างความเข้าใจในพี่น้องประชาชน ให้เขาได้รู้และเข้าใจในการทำงานขององค์กรเรา พูดง่ายๆก็คือ การสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับองค์กรนั่นเองค่ะ ข้อที่ 2 ก็คือการประกาศหรือว่า announcements นะคะ ก็จะเป็นการประกาศ เพื่อเผยแพร่ข่าวสารขององค์กรผ่านช่องทางสื่อต่างๆ ที่องค์กรของเรามีนะคะ อย่างเช่นเพจ Facebook YouTube Twitter หรือกลุ่ม LINE ต่างๆนะคะ 3. การเผยแพร่หรือว่า Publicity นะคะ เป็นการเผยแพร่ข่าวสารขององค์กรต่อพี่น้องประชาชนนะคะ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างภาพลักษณ์ ความเชื่อถือ และทัศนคติที่ดี ต่อสาธารณชนนะคะที่มีให้กับองค์กรเรานะคะ 4. การชักชวนนะคะก็คือ lobbying นะคะ อันนี้จะเป็นการประสานงานกับทั้งภายในองค์กรและก็องค์กรภายนอกทั้งหน่วยงานภาครัฐและเอกชนนะคะ ในการส่งเสริมหรือสนับสนุนกฎหมายและข้อระเบียบต่างๆ รวมไปถึงคัดค้านในสิ่งที่จะเป็นผลเสียต่อองค์กรเรา เพราะหน้าที่ของนักประชาสัมพันธ์ก็คือการสร้างภาพลักษณ์และทัศนคติที่ดีของประชาชนนะคะ แล้วเราก็ต้องการแรงสนับสนุนจากพี่น้องประชาชนด้วยนะคะ ข้อที่ 4 ก็จะเป็นการส่งเสริมกิจกรรมสาธารณะหรือว่า Public Affairs ค่ะ ซึ่งจะเป็นการให้การสนับสนุนพี่น้องประชาชนนั่นเองนะคะ